วันนี้ถือว่าเป็นโอกาส สำคัญอีกโอกาสหนึ่งที่ พวกเรา หลายฝ่าย ทั้งในส่วนของ กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นะครับรวมทั้งเพื่อนเกษตรกร ที่จะได้มีโอกาสมา ร่วมวงจะเรียกว่าสัมมนาหรือจะเรียกว่าเสวนาก็ได้ ในเรื่องนโยบายสำคัญ คือเรื่องประกันรายได้เกษตรกร ความจริง ไม่ตั้งใจจะพูดตรงนี้แล้วแต่คิดว่าคงต้องขออนุญาต นิดหนึ่งครับว่า ประกันที่ว่านี้ประกันรายได้นะครับ ไม่ใช่ประกันราคา ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าราคาประกันไม่ได้ ราคามันขึ้นอยู่กับกลไกการตลาด ราคาคือจุดตัดของความสมดุลระหว่าง demand กับ supply คือผลผลิตกับความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นเมื่อไร ตลาด รวมกันทั้งโลกมีความต้องการเยอะแต่ว่าผลผลิตมันน้อยราคามันก็สูง เมื่อไร ความต้องการ น้อย ผลผลิต ล้นตลาดราคามันก็ตก จุดตัดตรงนี้ไม่มีใครไปสั่งมันได้ เพราะว่าทั้งโลกเราไม่รู้ว่าใครจะบวกเท่าไหร่ใครจะลบเท่าไหร่ใครใช้เท่าไหร่เพราะนั้นราคาจึงประกันไม่ได้ แต่นโยบายที่เรากำลังพูดถึงอยู่ณเวลานี้คือการประกันรายได้ ราคาประกันไม่ได้แต่ว่ารายได้ประกันได้ นโยบายประกันรายได้ เกิดขึ้นจาก ประชาธิปัตย์ และเป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ และถือว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งในสามข้อ ก่อนการตัดสินใจร่วมรัฐบาลชุดนี้ สามข้อที่ว่าคือหนึ่ง ต้องรับนโยบายประกันรายได้เกษตรกรของประชาธิปัตย์ ข้อสอง จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น ข้อสามต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าไม่รับสามข้อนี้ประชาธิปัตย์ก็ไม่พิจารณาที่จะตัดสินใจว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลก็คือไม่ร่วม แต่สุดท้ายได้รับความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรี แล้วได้รับความเห็นชอบจากพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ยอมรับเงื่อนไขสามข้อของประชาธิปัตย์ วันนี้ นโยบายประกันรายได้เกษตรกรจึงเกิดขึ้น เป็นนโยบายของรัฐบาล และได้มีการแถลง ผูกพันต่อรัฐสภา ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ถือว่า ประกันรายได้กลายเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและเดินหน้ามาปีที่หนึ่งปีที่สอง เข้าปีที่สามและ กำลังจะขึ้นปีที่สี่ นี่ก็คือภาพรวมที่ขออนุญาต เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบ หัวข้อที่ตั้งไว้วันนี้ก็คือว่า ประกันรายได้เกษตรกรพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทย พลิกฟื้นยังไง ก็ขออนุญาตที่จะเรียนว่าประกันรายได้เกษตรกร ที่ว่านี้ นอกจากจะเป็นการประกันรายได้ชื่อมันตรงอยู่แล้วให้กับเกษตรกรผู้ปลูกพืชเศรษฐกิจสำคัญห้าตัวคือข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วเนี่ย ก็ ยังถือว่าเป็นการ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสำคัญให้กับเศรษฐกิจฐานราก เพราะ เกษตรกรคือพื้นฐานสำคัญของเศรษฐกิจรากฐานของประเทศ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ขออนุญาตทำให้ได้เห็นภาพเบื้องต้น และที่สำคัญก็คือประกันรายได้เป็นตัวช่วย ในยามที่ราคาพืชเกษตรมันตกต่ำในยามที่พืชราคาดีไม่มีปัญหาครับ แต่พอยามราคาตกจะทำยังไง จะมีกลไกใดมาแก้ปัญหาถ้ารัฐไม่สามารถดึงราคาให้มันขึ้นมาอยู่ในระดับที่ เกษตรกรพออยู่พอกินได้ ผู้ที่เดือดร้อนที่สุดก็คือตัวเกษตรกร ประกันรายได้จึงเป็นตัวช่วยสำคัญเป็นตัวช่วยเพราะว่าหลักของประกันรายได้ก็คือ เมื่อไร ราคาพืชเกษตรต่ำกว่ารายได้ที่ประกัน ยกตัวอย่างเช่นข้าว มีห้าตัวที่เราประกันแต่ว่าตัวสำคัญที่สุดก็คือข้าวเปลือกเจ้า นะครับก็มีข้าวหอมมะลิข้าวหอมนอกพื้นที่มีข้าวเหนียว แล้วก็ รวมทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน ข้าวเปลือกเจ้าเราประกันเกวียนละหมื่น หมื่นอยู่ตรงนี้ ถ้าเมื่อไหร่ราคา ข้าวเปลือกเจ้าเกินหมื่นเกษตรกรก็เอาไปขายก็เอาตังเข้ากระเป๋าไป จะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่รัฐบาลไม่ไปเอาเงินกลับคืนมาในส่วนที่เกินหมื่น แต่เมื่อไหร่ราคาข้าวมันต่ำลงมากว่าหมื่นเช่นลงมาเหลือ แปดพัน ตรงนี้ครับที่จะเป็นตัวช่วยให้เกษตรกรยังคงรายได้หมื่นหนึ่งได้ ตามรายได้ที่ประกันเพราะ ประกันรายได้จะทำให้เกษตรกรมีรายได้สองทาง ทางที่หนึ่งเอาข้าวไปขายในตลาดได้ แปดพัน ใส่กระเป๋าซ้ายไว้ที่ผมชอบอธิบายและผมเข้าใจมันง่ายที่สุดแล้ว กับสองหมื่นหนึ่งลบราคา แปดพัน เป็นส่วนต่างคือ สองพัน บาทรัฐบาลจะโอน สองพัน บาทนี้ เข้าบัญชี ธนาคารธกสที่เกษตรกรไปขึ้นทะเบียนและ เปิดบัญชีไว้โดยตรง ไม่ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนได้ สองพัน ก็เอามาใส่กระเป๋าขวาไว้ สุดท้ายเวลาชาวนาเอาข้าวเปลือกเจ้าไปขายในตลาดหนึ่งเกวียนหนึ่งตันก็จะมีเงินกระเป๋าขวา สองพัน บวกกระเป๋าซ้าย แปดพัน รวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่น บาทตามรายได้ที่ประกัน ปาล์มก็เหมือนกันปาล์มเราประกันโลละสี่บาท เมื่อไหร่ปาล์มขึ้นไปห้า หก เจ็ด แปดบาทเก้าสิบแปดเดี๋ยวนี้ แปดเก้าบาทสิบบาท ท่านก็เก็บเงินเข้ากระเป๋าไปเลยครับ ประชาธิปัตย์รัฐบาลไม่ไปตามทวงคืนในส่วนที่เกินสี่บาท แต่ว่าถ้าต่ำลงมาเหลือสามบาทมันจะมีส่วนต่างบาทหนึ่ง เวลาท่านเอาไปปาล์มไปขายในตลาดหนึ่งกิโลท่านได้สามบาทกระเป๋าซ้ายหนึ่งบาทส่วนต่างกระเป๋าขวารวมและสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่บาทตามรายได้ที่ประกัน อันนี้คือหลักประกันรายได้ที่ผมเรียนว่ามันเป็นตัวช่วยยามพืชเกษตรราคาตก แต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าพืชเกษตรราคาดีผมกล้าพูดเกือบจะเรียกว่าทุกตัว ข้าวเปลือกเจ้า ที่วิจารณ์กันก่อนหน้านี้ช่วงน้ำท่วมและข้าวมันเปียก กลายเป็นไปเอาราคาข้าวบวกน้ำมาพูดกันว่าโลละห้าหกบาทหรือเกวียนละห้าหกพันบาทวันนี้ไม่ใช่แล้วครับ วันนี้ไปเกวียนละ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย แล้ว นี่คือราคาข้าวเปลือกเจ้าข้าวอื่นผมผมคงไม่ยกมามันจะละเอียดเกินไปเดี๋ยวอธิบดีอะไรก็อยู่ทุกท่านก็จะได้ช่วยอธิบาย ยางพารา สามโลร้อยถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด วันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะครับ ยางพารายางแผ่นนี่เลยหกสิบไปแล้วครับ รายได้ที่ประกันคือหกสิบวันนี้ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างแล้ว น้ำยางข้นประกันโลละห้าสิบเจ็ดวันนี้ไปหกสิบห้า หกสิบหกถามผู้ว่าการยางตะกี้บอกหกสิบเจ็ดแล้วครับ ยางก้อนถ้วยหรือขี้ยางที่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขานิยมทำกันทั้งปักใต้ทั้งอีสาน เพราะว่าทำง่ายแค่กรีดเสร็จเอาลง กะลาแล้วก็ทิ้งไว้วันสองวันเก็บหรือกี่วันเก็บตากแห้งเอาขายได้แล้ว สมัยก่อน ก่อนผมเข้ามาโลสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวันไหนนี่ต้องไปแก้บน แต่ว่าวันนี้ไปยี่สิบเจ็ดแล้วครับ แล้วผมกลับจากขอนแก่นเมื่อวานซืนเกษตรกรเถียงผมผมบอกว่าตอนนี้ ยางก้อนถ้วยมันไปโลยี่ห้ายี่หกท่านบอกไม่ใช่ที่จังหวัดเลยยี่สิบเก้าแล้วขาย เพราะอีสานจะแพงกว่าปากใต้เสมอโดยเฉลี่ยประมาณโลละบาท มันสำปะหลัง เมื่อก่อน บาทเจ็ดบาทแปดวนเวียนกันอยู่ตรงนั้นนะครับแต่สองบาททีนึงก็ต้องชัยโยวันนี้สองบาทห้าสิบ สองบาทหกสิบแล้วก็ไปสองบาทเจ็ดแล้วครับ บางช่วงเวลา ข้าวโพดเราประกันที่โลแปดบาทห้าสิบ เดี๋ยวนี้สิบบาทสิบบาทห้าสิบบางช่วงเวลา ปาล์ม ก่อนผมเข้ามาเป็นรองนายกโลสองบาทกว่าคาอยู่นานครับ สองบาทห้า สองบาทหก สองบาทเจ็ด สองบาทแปด สองบาทเก้าวนอยู่ตรงนี้ครับนานๆสามบาทครั้งนึงมาถึงวันนี้ปาล์มทะลุไปห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทไปสูงสุดเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยถึงสิบสองบาทแล้วค่อยๆอ่อนลงมาแต่มาถึงวันนี้เก้าถึงสิบบาทโดยประมาณ ขณะที่เราประกันสี่บาท สูงกว่าอดีตเท่าไหร่แล้วครับ สองจุดห้า ไปสิบบาทสี่เท่า เพราะฉะนั้นผมเรียนแล้วว่าพืชเกษตรราคาดีเกือบจะเรียกว่าทุกตัวแม้แต่ผลไม้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ราคาดีหมด เมื่อวานสองสามวันเนี่ยผมก็เรียนในสภา ราคาทุเรียนเฉลี่ยโลหนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อปีหกสี่นะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงไอ้ตัวสูงมากๆทุเรียนเกรดพันธุ์ดีเนี่ยไปแพงกว่านั่นครับมังคุด บางช่วงเกรดส่งออกโลสองร้อยยี่สิบครับ ตัวอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงไปได้ดีเกือบจะเรียกว่าทุกตัว ยกเว้นบางช่วงเวลาที่มันทะลักกันออกมาแล้วลงไปรับซื้อไม่ทันหรือเกิดโควิดลงเดินทางจากจันทบุรีซึ่งมันออกก่อนไปนครไม่ทันเช่นมังคุดเพราะว่าออกหลังแล้วก็ติดโควิดล็อกดาวน์ไปไม่ได้ราคามันก็ลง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 แต่ตอนหลังก็ไปแก้ปัญหาทันท่วงทีก็ช่วยให้มันดีขึ้นมาได้มั่งแต่เฉลี่ยเนี่ยก็ต้องถือว่าราคาดี อันนี้ก็คือภาพแต่ยามใด ถ้าเกิดราคาตลาดโลกมันพลิกผัน จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ตกลงมาต่ำกว่ารายได้ประกันไม่ใช่ราคาประกันรายได้ที่ประกันมันมีตัวช่วยส่วนต่างของนโยบายประกันรายได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้เห็นภาพ ว่าประกันรายได้มันดีอย่างไรมันช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจอย่างไร แล้วก็ขออนุญาตเรียนนะครับว่า สามปี ประกันรายได้ส่งเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนล้านบาท ที่สำคัญไม่ส่งผลเฉพาะการฟื้นเศรษฐกิจฐานราก ช่วยให้เกษตรกรอยู่ได้แต่ยังช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาทางการเมือง ท่านสังเกตไหมครับ ตั้งแต่มีนโยบายประกันรายได้ม็อบเกษตรกร ดูเหมือนเราจะเกือบลืมไปเลย น้อยมากครับมาก็เรื่องอื่น ทำไมหายไปครับ หายไปเพราะมันมีประกันรายได้เกษตรกร มันมีตัวช่วย ยามพืชเกษตรตกต่ำ มันยังมีส่วนต่างพยุงชีวิตพยุงรายได้ให้เกษตรกรอยู่ได้ สำคัญอีกข้อหนึ่งประกันรายได้ ไม่มีทุจริตครับ และทุจริตไม่ได้ ยกเว้นจะมีสักคนสองคนห้าคนเจ็ดคนไปขึ้นทะเบียน แล้วก็ลงทะเบียนเป็นเท็จ ว่าตัวเองมีกี่ไร่กี่ไร่ที่จริง มี สามไร่ไปบอกมีเจ็ด เพื่อจะได้เงินเพิ่มเติมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ง่ายเพราะมันต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบผ่านกระบวนการรับรองจากผู้ใหญ่บ้านกำนันกรรมการหมู่บ้านเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอเกษตรตำบล ขั้นตอนกระบวนการมันมียาวเหยียดครับ และเงินส่วนต่างก็ทุจริตผมยังนึกไม่ออกว่ามันจะทุจริตได้ยังไงในเมื่อธกสเป็นคนตรวจบัญชีจากทะเบียนแล้วก็โอนเงินตรงเข้า บัญชีเกษตรกร แล้วปีต่อมาก็ค่อยมาเบิกตังจากรัฐบาลไปเอาบัญชีมา ชำระหนี้กัน เพราะฉะนั้นการทุจริตเนี่ย เกือบจะเรียกว่า ไม่มีแล้วก็เกิดยากมาก อันนี้ก็คือประกันรายได้เกษตรกรที่ผมอยากฉายให้พวกเราได้ เห็นเห็นภาพนะครับอย่างไรก็ตามสำหรับอนาคต ของเกษตรกร แล้วก็ภาพรวม เศรษฐกิจไทยผมขอพูดเลยไปนิดหนึ่ง ผมคิดว่า เกษตร ยังเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจของประเทศ แล้วเราจะต้องส่งเสริมสนับสนุน ต่อไป ไม่ควรไปด้อยค่าภาคการเกษตร เพราะการเกษตรคือฐานรากคือความเป็นเราคือความเป็นไทยของเราที่ต้องคงไว้จะเติมตรงอื่นก็เติมไป แต่ว่าเกษตรต้องไม่ทิ้งหลายประเทศที่ไม่มีเกษตร ถึงเวลาโควิดถึงเวลาเกิดวิกฤตโลกข้าวก็ไม่มีจะกินครับ ไม่ใช่ไม่มีตังค์ซื้อแต่ไม่มีข้าวอยู่ในประเทศสักเม็ดหนึ่ง แต่คนไทยอย่างน้อยมีข้าวกิน มีพืชเกษตรบริโภค เพราะมันคือฐานความเป็นเราที่เราต้องรักษาไว้แต่ว่าอนาคตทางการเกษตรที่เราต้องทำก็คือว่า เราต้องพัฒนาปรับปรุง อย่างน้อยที่สุดเราต้องเดินหน้าไปสู่การพัฒนาการเกษตรเราจากเกษตรที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ไปเป็นเกษตรมูลค่าสูง ไม่ใช่มูลค่าเพิ่มนะครับไม่พอแล้วครับ มันต้องมูลค่าสูง และสูงด้วยเทคโนโลยีกับนวัตกรรม เดี๋ยวนี้ถ้าใครติดตามจะเห็นว่า ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรแปรรูปของเราพัฒนาไปไกล ข้าวกลายเป็นเครื่องสำอางไปแล้วครับ ขายได้ราคาดีมากแทนที่จะขายเกวียนหนึ่งไม่กี่ตังค์เดี๋ยวนี้ข้าวไม่กี่เม็ดผสมอยู่ตรงนั้น สามร้อย ห้าร้อย พันห้า สองพันห้า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่าเราจะต้องเดินหน้าไปทางนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป้าหมายเศรษฐกิจที่ควรจะเดินหน้าต่อไปในการขับเคลื่อน ภาคการเกษตรคือ Bio Economy อันนี้คืออนาคต เป็นความหวังแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตพูดนิดหนึ่ง Bio Economy จะต้องถูกขับเคลื่อน และเป็นอนาคตเศรษฐกิจตัวหนึ่งของประเทศไทย ต่อไปอย่างเข้มข้นและให้เห็นภาพสัมฤทธิ์ผลได้จริง นอกจาก การขับเคลื่อนด้านการเกษตร ภาค การส่งออกก็ยังคงเป็นประเด็นเป็นเป้าหมายที่ผมคิดว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป การส่งออกมันพิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพ ภายใต้ความร่วมมือของรัฐบาลกระทรวงพาณิชย์ภาคเอกชนที่จับมือกันเข้มข้นในรูปกรอพาณิชย์ที่ผมตั้งขึ้นริเริ่มขึ้นมันเดินหน้าขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเราไม่ทำโดยลำพังเฉพาะภาครัฐ และไม่ปล่อยให้เอกชนข้อเดียวดาย แต่เราจับมือร่วมกัน เฉพาะตัวเลขปีหกสี่ส่งออกไทยสามารถทำเงินเข้าประเทศ แปดจุดห้า ล้านล้านบาท ล้านล้านนะครับ เป็นบวก สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป้าตั้งไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าเป้า สี่ เท่ากว่า สี่ สี่ สิบหก ยังบวกอีก หนึ่งจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่คือความสำเร็จไม่ใช่ของกระทรวงพาณิชย์แต่เป็นความสำเร็จร่วมกันในการทำงานทั้งรัฐบาลองค์คาพยพภาคเอกชนและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทำเงินมหาศาลถ้าเราไม่มีตัวนี้มาช่วย ชดเชย เสร็จเลยครับประเทศไทยปีหกสี่เดี้ยงเลยครับ เพราะท่องเที่ยวมันหายไปเกือบหมดจากสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เหลือเปอร์เซ็นต์กว่า แต่โทษรัฐบาลไม่ได้โทษใครก็ไม่ได้มันเป็นไปทั้งโลก เพราะโควิด อย่างที่ทุกท่านทราบแต่นอกจากภาคการเกษตรนอกจากการส่งออกท่องเที่ยวก็ยังต้องถือว่าเป็นเป้าหมายหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไป เดินทางข้ามประเทศข้ามโลกได้เมื่อไหร่ท่องเที่ยวไทยต้องฟื้น แล้วก็รีบฟื้นให้เร็วที่สุด เพื่อ จะได้เป็นรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศต่อไปคู่กับการส่งออกและภาคการเกษตรนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนอีกตัวหนึ่ง สุดท้าย ซอฟต์พาวเวอร์ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องแทรกไปในทุกอณู ของภาคการผลิตสินค้าและบริการของไทยในการที่จะขายไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะภาคบริการที่เรานับหนึ่งมาแล้วเรื่อง digital content ในการ สนับสนุนการทำแอนิเมชันการทำภาพยนตร์ในเรื่องของการ ทำบทละคร บทภาพยนตร์บทการ์ตูนต่างๆฝีมือคนไทยไม่แพ้ใครในโลกครับ ผมไป นิโคลเดียนไป วอลต์ดิสนีย์ ไปดูที่นั่น โดยเฉพาะ คนที่เขียนคอนเทนต์คนที่เขียนภาพเขียนการ์ตูนที่มาดังฉายไปทั่วโลกหนึ่งในนั้นคือคนไทยหลายคนเป็นคณะเลยครับ ต่อไปเราต้องพาคนเหล่านี้ไม่ต้องกลับบ้าน แต่พาศักยภาพเขามาต่อเติมให้กับคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนไทยได้มีโอกาส ให้เขามาถ่ายทอดเดินทางมาก็ได้หรือจะผ่านระบบ ออนไลน์ก็ได้ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ทำแล้วตอนนี้และผมก็มอบเป็นนโยบาย ทุกอย่างในตัวสินค้าในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องบริการต้องแทรกซอฟต์พาวเวอร์ เข้าไปเพื่อขายความเป็นไทยที่มีเสน่ห์ไม่มีประเทศไหนในโลก เราสู้ได้หมดครับ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นเราเนี่ยมันเป็น unique สำหรับ เรื่องศิลปะวัฒนธรรมความเป็นเราโดยเฉพาะความเป็นคนไทยที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้ แล้วก็เป็นเสน่ห์ เป็นจุดขายสำคัญอันนี้เราต้องดึงมันออกมาแล้วก็ทำทำคู่กันไป Bio Economy การส่งออกการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์ ทั้งหมดนี้จะนำรายได้เข้าประเทศมหาศาล และจะช่วยให้เศรษฐกิจเราฟื้นได้เร็ว และเศรษฐกิจฐานรากก็ยังคงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเกษตรด้วย bioeconomy ต่อไปในอนาคต อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมขออนุญาตเรียนนะครับ ไม่อยากพูดให้มันยาวนัก แต่ถ้าย้อนกลับมาถึงประกันรายได้ ผมเรียนว่าเรามาถึงปีที่สาม แล้วก็ยังจะต้องขับเคลื่อนต่อไปตราบเท่าที่รัฐบาลนี้ยังบริหารราชการแผ่นดินไปปีที่สี่ เพราะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ผูกพันรัฐสภาและคนไทยทั้งประเทศไปแล้ว ขณะเดียวกันตราบเท่าที่ประชาธิปัตย์ยังมีโอกาสที่จะทำหน้าที่ประกันรายได้เกษตรกรยังเป็นนโยบายสำคัญอยู่ และจะต้องมีการขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตแม้พ้นรัฐบาลนี้แล้ว ในทางการเมือง เพราะอันนี้คือตัวช่วยสำคัญ ทั้งช่วยเกษตรกร ทั้งช่วย พัฒนาเศรษฐกิจ ทั้งช่วยปัญหาการเมือง นี่ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียนในวันนี้นะครับ